พี่ตูนมาขอตอบคำถามนี้นะคะ ตอนนี้ผมกำลังเปิดบริษัทขนส่ง ช่วยแนะนำการบริหารเงินให้หน่อยครับ บริษัทขนส่งควรทำกำไรไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สมมุติรับเงินจากลูกค้ามา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนควรอยู่ที่ หกสิบ กำไรควรอยู่ที่ สี่สิบ ต้นทุนที่นักธุรกิจมักพลาดไปก็คือ คิดไม่ครบ พวกค่าขนส่ง ค่าน้ำมัน ค่าโฆษณา ค่ายิงแอดทำการตลาด ค่าประกันสินค้า ภาษีรายได้ ค่าทำบัญชี ค่าจ้างพนักงาน ค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าใช้จ่ายจิปาถะอื่นๆ ส่วนมากที่พลาดเรื่องต้นทุน ตรงที่ลืมคิดค่าใช้จ่ายค่ะ ค่าจ้างตัวคุณเองก็ต้องไปคิดด้วยนะคะ ส่วนกำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้คิดก่อนว่าจะแบ่งไปเป็นเงินปันผลผู้ถือหุ้นเลยหรือเปล่า แต่ถ้าอยากขยายธุรกิจก็แบ่งเป็นการลงทุนขยายกิจการ เช่น การขยายสาขาเพิ่มมากขึ้น แบ่งไปเป็นค่าการตลาดเพื่อหาลูกค้าใหม่ๆ จะลงโฆษณาเพิ่มเติมหรือจะสร้างระบบให้ทันสมัยขึ้นก็ได้ค่ะ หรือจะแบ่งไปเป็นเงินรางวัลให้กับทีมงาน จะพาไปเที่ยวต่างจังหวัด พาไปดูงานต่างประเทศ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกน้องก็ได้ และนี่คือแนวทางบริหารเงินที่จะเข้ามาค่ะ